Honda Thailand เผยทีเซอร์ใหม่ก่อนเปิดตัวเจ้าตัว Civic โฉมใหม่แล้วครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับสาวก Honda เพราะว่าวันที่ หก สิงหาคม หรือวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วครับ จะทำการเปิดตัวเจ้าตัว Honda Civic เจนใหม่นะครับ ในเพจของ Honda Thailand เวลาก็คือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น สามารถไปติดตามกิจกรรมนี้ได้เลยครับ และในทีเซอร์เราจะได้เห็นตัว อาร์ เอส ด้วยครับ ตัวรถจะดูดุดันมากๆเลยครับ ตัวรถจะเป็นสีขาว และกระจกข้างทั้งสองด้านนะครับ จะเป็นสีดำ ที่จับประตูสีดำ ไฟแบบ Daytime Running Light ด้านหน้าแบบใหม่ เป็นเอกลักษณ์ของ Civic เจนใหม่ครับ ไฟท้ายเป็นแบบใหม่พร้อมโลโก้ อาร์ เอส ทั้งหมดตกแต่งเป็นสีดำ ทำให้รถดูดุดันมากๆเลยครับ ถ้าดูไม่ชัดไปชมกันเต็มๆอีกรอบได้เลยครับ และถ้าใครชอบคลิปรถยนต์ใหม่ๆ เทคโนโลยีรถยนต์ใหม่ๆนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ รถยนต์ใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ